ข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติก การเปลี่ยนแปลงของ สาม ดี เป็นโลก ห้า ดี กำลังดำเนินต่อไป วิวัฒนาการของโลกของเรากำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ การเปลี่ยนแปลงนี้ได้รับการคาดการณ์โดยวัฒนธรรม และศาสนาโบราณหลายแห่งที่มีอยู่บนโลกนี้ เมื่อศตวรรษที่ผ่านมา คำทำนายโบราณกล่าวว่า เวลาจะมาถึง เมื่อมนุษย์จะต้องเรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกัน และสังคมกาแล็กติกอื่นๆ พวกเขายังระบุว่าโลกของเราจะผ่านการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรามุ่งหน้าสู่มิติที่ห้า และวิถีชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อเราผ่านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์เทพ และพลังจิตวิญญาณอื่นๆในจักรวาล เพื่อพัฒนาแนวคิดใหม่ๆ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า ในวิวัฒนาการสู่โลก ห้า ดี หลายคนยังไม่ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คุณเห็นมันอยู่รอบๆตัวเราในสื่อทุกวัน ที่ทุกอย่างดูวุ่นวายเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีรายงานข่าวเชิงลบเหล่านี้ สิ่งดีๆก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ขณะที่เราก้าวต่อไป สู่ช่วงเวลาที่ดีมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงจากโลกสามมิติเป็นห้ามิติ กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะมนุษยชาติมาถึงขั้นที่สามารถรับมือกับความรู้ได้มากขึ้น มีอำนาจมากขึ้น มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำให้ก้าวกระโดดได้อย่างง่ายดาย หรือเร็วๆนี้ คนบางคนก็แค่กลัว ที่จะยอมจำนนจิตใจที่เห็นแก่ตัว และทิ้งภาพลวงตาทั้งหมดไว้เบื้องหลัง จนสับสนกับความเป็นจริง เพื่อให้เราสามารถเคลื่อนย้ายทั้งหมดเข้าด้วยกัน เป็นสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ โดยมีจุดประสงค์เดียว การเพิ่มสติ เราต้องทำงานร่วมกันไปสู่เป้าหมายนั้น โดยการมีน้ำใจต่อกัน และช่วยเหลือผู้ที่ต้องการสนับสนุนพิเศษ เพื่อให้ผ่านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นปกติ คุณเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโลกของเราอย่างไร การเปลี่ยนแปลงจาก สาม ดี เป็น ห้า ดี เป็นส่วนสำคัญมากของวิวัฒนาการของมนุษย์ คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้ จริงๆแล้วเรากำลังอยู่ตรงกลางของมัน แม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นมันก็ตาม นี่คือเหตุผลว่าทำไม การเข้าใจว่าชีวิต ห้า ดี รู้สึกเป็นประโยชน์ในการกำหนดว่า เราอยู่ในเส้นทางส่วนตัวของเราเอง ไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น รวมถึงการมีส่วนร่วม ในกระบวนการรวมของการขึ้นสู่มนุษยชาติ เพื่อที่จะเริ่มเดินทางสู่การตรัสรู้ทางจิตวิญญาณ และสติที่ขยายตัว มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราทุกคนบนโลกนี้ ที่จะเข้าใจก่อนว่า ห้า ดี หมายถึงอะไร คนเราทำตัวแตกต่างกัน เมื่อตื่น วี เอส นอน ความคิดแบบไหนกันที่วิ่งอยู่ในหัวของพวกเขา ความรักจะทำอย่างไร คุณอยากทำมันไหม นี่จะเป็นความรักหรือไม่ นี่คือความรัก ในอาณาจักรสามมิติ ทุกอย่างถูกขัดเงา และไม่มีอยู่ตรงกลาง ทุกอย่างเป็นสีดำหรือขาว ดีหรือเลว ถูกหรือผิด อยู่ที่อัตตา และการพลัดพรากจากกัน และธรรมชาติ คนเราถ้าไม่สมบูรณ์แบบไปทุกทาง ก็ถูกมองว่ามีข้อบกพร่องและไร้ประโยชน์ เราตัดสินคนอื่นจากหน้าตา ว่าเขามีเงินเท่าไหร่ หรือ ฉลาดกว่าเรา เราตัดสินตัวเองจากน้ำหนักและรูปลักษณ์ของเรา แทนสิ่งที่อยู่ภายในตัวเรา ที่ทำให้เรามีคุณค่าในฐานะบุคคล การสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณของเรา พูดง่ายๆ เมื่อคุณเปลี่ยนจากความเป็นจริง สาม ดี ปัจจุบันของคุณ เป็น ห้า ดี ความจริงจะกลายเป็นของเหลว และอ่อนโยนมากขึ้น หยุดเอาสิ่งต่างๆ เป็นการส่วนตัว คุณกำลังกำจัดไอเดียมากมาย ผลลัพธ์ที่ได้ กลายเป็นรองในคุณค่า อย่ายุ่งกับละครหรือนินทา ทำงานอย่างมีจริยธรรมและความซื่อสัตย์ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะ ห้าดี นี้ สติของคุณจะรู้สึกเบา ว่าง และเปิด มันง่าย เพราะร่างกายของคุณไม่เป็นภาระกับการสั่นสะเทือนเชิงลบที่หนาแน่นอีกต่อไป คุณยังจะสามารถเข้าถึงความสามารถของคุณได้ง่ายขึ้น เนื่องจากไม่มีข้อจำกัดใดๆ ที่ปิดกั้นความคิดของคุณในพื้นที่นั้น สรุป เราสามารถทำให้กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ง่ายขึ้น ได้โดยการเปลี่ยนความคิด และมองโลกในแง่บวกกับทุกสิ่งรอบตัวมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของโลกจากการสั่นสะเทือนสามมิติเป็นห้ามิติ จะเกิดขึ้น เมื่อคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ภายในจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณของคุณ จำไว้ว่าไม่สำคัญว่าคนอื่นจะบอกคุณเกี่ยวกับตัวคุณเอง หรือโลกรอบตัวคุณ เพราะมีเพียงคุณเท่านั้น ที่รู้ว่าคุณเป็นใครในระดับลึกๆ ภายใน โดยไม่มีคำนึงถึงใคร หรือสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณจากแหล่งที่มาภายนอก นั่นหมายความว่าถ้ามีคนบอกคุณบางอย่างในแง่ลบเกี่ยวกับตัวคุณเอง ก็อย่าเชื่อเขา เพราะคุณรู้ดีว่า ใครว่าคุณน่าทึ่งแค่ไหน มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะเปิดรับความคิด ที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบนโลกของเรา เรารอสิ่งนี้มานานแล้ว เราอาจจะรู้สึกเหมือนเราทุกคนกำลังรอ เข้าแถวเพื่อเข้าสู่สวรรค์ แต่โดยไม่รู้ตัว เราอยู่ที่นั่นแล้ว เราแค่ต้องตระหนักถึงมัน เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก